สวัสดีครับ ผมเจมส์สัญชัยนนทศิลา นักฟุตบอล บีจี ปทุมครับ เรื่องของการปรับตัวนะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นทุกวัน แล้วก็ รู้สึก ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึก ตื่นเต้นหรือว่าเกร็งอะไรครับ ก็รู้สึกดีกลมกลืนกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ มีความเป็นหนึ่งเดียวกันครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของพี่ๆนักฟุตบอลในทีมด้วย แล้วก็สตาฟทุกคนที่แบบ ช่วยช่วยผมได้เยอะเลยครับ ทำให้ผมรู้สึก ไม่ค่อยเกร็งเวลาเล่นเท่าไหร่ครับ มันเลย performance ในการเล่นมันเป็นธรรมชาติมากขึ้น เป็นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกช่วยทีมได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเอาเท้าถนัดจริงๆตั้งแต่เด็กๆก็น่าจะเท้าขวาครับ ครับ ส่วน ตำแหน่งจริงๆ ถ้าชอบจริงๆ ถนัดจริงๆก็น่าจะแบ็กซ้ายครับ รู้สึกว่าทำได้ดีครับ ในในตำแหน่งนี้เวลาเล่นลงไปเล่นจริงๆ รู้สึกตัวเองทำได้ดี แล้วก็สนุกกับตำแหน่งนี้มากๆเลยครับ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อตอนแมตช์ที่เจอรู้สึกจะ สวายเลียง ช้อปปี้ครับนะครับ ก็รู้สึกจะเป็นนาทีแรกเลยครับ เป็นช็อตที่ผม หลุดขึ้นไปยิงได้ครับ แล้วจังหวะนั้นมันเหมือนกล้ามเนื้อมันกระตุกขึ้นมาครับ แต่พอแล้วก็รู้สึกจะน่าจะเล่นผมเล่นต่อไม่ได้เลย รู้สึกตัวเลยว่าเล่นต่อไม่ได้ครับ ก็เลย ออกมาแล้วก็ วันถัดมาก็ไป เอ็ม อาร์ ไอ สแกนดูนะครับ ก็รู้สึกว่ารู้สึกเหมือนจะ เอ็นจะฉีกครับ เอ็น เอ็นตรงโคนขาด้านขวาเนี่ยครับ จะฉีกประมาณรู้สึกจะเซนนึงครับครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ ก็อยู่ในขั้นของ ตอนนี้ก็ฟื้นฟูแล้วก็เรียกความฟิตอยู่ครับ ส่วนจะกลับมาเมื่อไหร่ก็อยู่ที่ผล เอ็ม อาร์ ไอ วันที่ ยี่สิบ ครับผม ก็ถ้าหลังวันที่ ยี่สิบ ผลออกมาดีก็อาจจะกลับมาซ้อมกับทีมได้แบบเต็มรูปแบบครับ สำหรับผมการเรียกความฟิตแล้วก็กลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริงของทีมนะครับ ก็คือ ผมว่าผมมองว่า อันดับแรกเลยผมขอมองว่าเป็นเรื่องที่ดีของทีมครับ ที่ว่ามีเพื่อนหลายๆคน ที่สามารถขึ้นมาเล่นทดแทน กันและกันได้ มันเป็นเรื่องที่ดีของทีมครับ ผมมองว่ามันจะทีมจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องจะกลับมา ยึดตำแหน่งตัวจริงได้ไหมก็ต้องมาแข่งขันกันครับ ต้องมาต่อสู้กันในสนาม ก็อยู่ที่โค้ชที่จะพิจารณาครับผม
ด้วยความที่เจมส์มาแล้วปรับตัวได้เร็วเนาะแล้วก็ยึดตัวจริงได้เลยในทีม บี จี เราแล้วก็มีโอกาสถูกเรียกมีชื่อติดทีมชาติด้วยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ครับเพราะก็ไม่คิดว่าจะติดครับผมรู้สึกผมจำได้เพราะว่าผมกำลังขับรถมาซ้อมบอลเนี่ยแหละครับแล้วก็มาถึงที่สนาม แล้วเหมือนพี่แซมอะครับพี่แซมที่เป็นสตาฟเขาก็ทัก เฮ้ยทีมชาติทีมชาติเดินมาผมก็อะไรผมก็ไม่รู้เรื่องครับ แล้วผมก็เพิ่งมารู้ใน Facebook ว่าอ๋อมีชื่อผมด้วยแล้วผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจครับน้องๆหลายคนก็แซว ครับผม
เจอการบาดเจ็บไปอย่างเงี้ย ในส่วนของการมีชื่อกลับมาติดทีมชาติอะไรเงี้ยเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่าต้อง เอาตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดครับ เรียกฟอร์มเรียกความฟิตเรียกจังหวะฟุตบอลต่างๆที่หายไปเกือบสองเดือนอะไรเงี้ยครับ เรียกกลับมาให้เร็ว มา อันดับแรกเลยก็คือต้องมา ช่วยทีมผมว่าถ้าผลงานทีมดีครับ อะไรดีๆมันก็จะมาเองครับ มีก็ก็มีโอกาสติดทีมชาติมีโอกาสมีชื่อกลับไปติดอีกครั้งนึงครับ ส่วนตัวนะครับเป้าหมายที่มองไว้ก็คือ อยากจะ กลับมายึดตำแหน่งตัวจริงครับแล้วก็อยากจะ กลับมาพัฒนาฟอร์มของตัวเองให้ให้มันดีกว่าเก่าครับ เพื่อที่จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดผมผมรู้สึกว่าผมโฟกัสที่ทีมเป็นหลักครับ ผมอยากให้ทีมประสบความสำเร็จครับผมรู้สึกว่า ถ้าทีมประสบความสำเร็จผมก็มีความสุขเพื่อนร่วมทีมทุกคนสตาฟทุกคนที่ทำงานกันมาเหนื่อยๆมันมีความสุขกันทุกคนครับ สวัสดีแฟนบอลนะครับ BGPU ก็ก็ขอบคุณครับที่คิดถึงครับผมก็คิดถึงเหมือนกันครับผมก็อยากลงไปเล่นอยากลงไป ตอบแทนแฟนบอลตอบแทนสตาฟโค้ชทุกคนที่เชื่อใจครับ ตอบแทนเพื่อนร่วมทีมที่เชื่อมั่นซึ่งกันและกันครับก็อยากอยากจะลงไปช่วยทุกคนครับ แล้วก็คิดถึงทุกคนมากครับ